อ่ะสวัสดีครับวันนี้เจอใช่ไหมนะครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางการ ทำ น้ำยาเชื่อม ตะกั่วนะครับ ตะกั่วยาเชื่อมเนี่ย สังกะสี แม่จะทำรางถาดล้างแอร์หรือว่าจะทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็เลยจะผสม เพราะว่า เคยเรียนรู้มาว่า ใช้กรดเกลือนะครับ แล้วก็ตะกั่วนะครับ สามารถทำเป็นน้ำยาเชื่อมตะกั่วได้นะครับ ก็ราคาประหยัดนะครับ ไม่แพง ถ้าไปซื้อน้ำยาก็หลายตังค์นะครับ ก็เอา เหล็กออกนะครับ เหลือเฉพาะตะกั่ว สองถึงสามตัวแล้วกันครับ ลองกัน จะ work หรือเปล่านะครับ น่าจะได้นะครับ หลายคนเขาก็ทำกันน่าจะใช้ได้นะครับ เอาออกนะครับ เอาเหล็กนี่ออก เกลือนะครับ เราทำเองได้นะครับ ราคา safe นะครับ ก็แกะ หนึ่งขวดนะครับ กรดเกลือนี่ตาเลยนะตาจระเข้ โอ้เป็นควันเลยนะครับ จุ่มลงไปนะครับ
โอ้ย
โอ้เลยนะครับ โอ้โห อย่างเร็วเลยนะครับ
กด ระเบิดบ่
ไว้หมดระเบิดครับ
ว่าไปอีกนะ
ควันขึ้นเลยนะครับ
โอ้นะ
<laughs> ช่างเมเสียวแล้วเว้ยเฮ้ยควันขึ้นเลย
มึงสร้างระเบิดบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ยนะ โอเอนะเว้ย
ค่อยใส่นะครับ
หน้าบดเลยที่หน้า
โอ้โห กดขึ้นเน้นๆเลยนะครับควัน เร็วทันใจขนาดนี้เลยเนี่ย โอ้ ชิ้นที่สองนะครับ อาจจะอยู่ใกล้นะครับเสียวนะครับ ช่างเมย์เริ่มเสียว สาวนะครับ กดกันแรงมากนะครับตะกั่วนะครับ นี่พิสูจน์เห็นๆเลยนะครับ แปด
น่าเสียวเซน น่าเสียวเซนพลาสติก
เราใส่นี่แหละ
บอกมันเป็นขวดแก้วนะอันตราย
เราใส่แก้วนะครับใจเย็นๆนะครับ ก็ทำน้ำยาเชื่อม ตะกั่วนะครับ สังกะสีนะครับ หรือสแตนเลสนะครับเดี๋ยวต้องลองดูนะครับ เดี๋ยวช่างแมนจะลองอีก ตอนนี้ก็ให้ เกลือกัน ให้ได้น้ำยาเชื่อมกันนะครับ ขัน
ทดสอบยาวพอแล้ว พอเถอะ
<laughs>
เป็น
ตาจระเข้
ยางแห้งนะเว้ย
โอ้ร้อนนะครับ มีความร้อนนะครับ
นั่น
มีความร้อนนะครับ ค่อยๆใส่นะอาจจะระเบิดได้นะครับ
ตัว ให้ตัวไป ปกติมันต้องใส่คูแข็งอย่างนั้น
อ๋อใส่ได้ใส่ได้ ก็ร้อนนะครับกดผสมกับตะกั่วนะครับ
<laughs> กองจับอยู่ดอก
อุ่นๆนะครับอุ่นๆใส่ทีละนิดแล้วกันนะครับอย่าใส่เยอะนะครับอาจจะระเบิดได้นะ คิดว่านะครับความร้อนนะ ใส่ทีละหน่อยนะครับช่างแมวลองแล้วนะครับ ใส่เยอะอาจจะเห็นผลนะครับตุ่มตามได้นะครับ ร้อนเลยนะครับร้อนร้อน กำมะถันนะครับ หมดยัง ใกล้หมดแล้วนะครับหมดแล้วเราใส่เรื่อยๆนะครับทีละทีละ นี่
สาม
เรื่อยๆครับพิสูจน์ให้เห็น เอาทีละอันนะครับมันร้อนนะครับ สอดแล้วมีความร้อนนะครับ ทดสอบด้วยมือแล้วนะครับควันขึ้นเห็นเลยนะครับ ไม่ลองเองไม่รู้นะครับ ร้อนจริงครับ กรดเกลือผสมตะกั่วนะครับ เป็นน้ำยาเชื่อมสังกะสี ง่ายๆครับลงทุนน้อยๆนะครับ ใช้ประสิทธิภาพได้สูงนะครับ
กูว่ามื้อนี้วันนั้นพุธบ่แม่นเนาะ
โมเมน
มื้ออื่น
เอาเหล็กออกนะครับเหล็กไม่เกี่ยวนะ ตะกั่วอย่างเดียวเท่านั้นนะครับตะกั่วเรานี่แหละครับ ง่ายๆนอนเดือดตุ๊กตุ๊กตุ๊กเลยนะครับ ไม่ใกล้ที่ละเมมกันเลย
โอ้ยเห็น
โอ้เห็นสิ
โอ้น่ะสัตว์กูยังน่ะ
เมียนว่าอย่าระเบิดอีก
โอ้ย
ใส่ทีละน้อยนะครับ
เอาคืนบ่ได้นะเว้ย
อย่าใส่เยอะนะครับช่างแมวลองแล้วนะครับ
มันเป็นขวดไงแค่เป็นคู่เป็นอะไรนะกูว่าเรา
นี่เห็นนะครับ เดี๋ยวหาว่าวางระเบิดอีก <laughs> งานเข้าอีก ร้อนจริงครับร้อนจริง
มื่นแต่ถ้ามื่นบ่ได้ไปถูก ไปได้ มันจะช่วย
ใส่ทีละเม็ด
อ่ะ
เดือดเห็นๆนะครับ โอ้ลอยขึ้นมาเลยนะครับพวกตะกั่วลอยตัวขึ้นมาเลยนะ ลองลอยขึ้นมาเลย โอเคครับ ร้อนนะครับโอเคครับใช่ไหมก็ จบแนวทางการทำน้ำยาเชื่อมสังกะสีนะครับ ด้วยกรดเกลือแล้วก็ตะกั่วนะครับคงจะให้เห็นประมาณนี้แหละ หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่ามือใหม่นะครับ ที่ท่านจะลองนะครับเดี๋ยวช่างแมวจะลองเชื่อมสังกะสีให้ดูอีกทีนึง ตอนนี้ ทำน้ำยาเชื่อมให้สำเร็จก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ